แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีงามๆค่ะพี่น้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบห้า นะคะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับเข้าสู่ภาวะปกติวันทำงานลุยๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะ เออ อันนี้แล้วก็ป้าหมอขอขอบคุณมากมายนะคะสำหรับพี่น้องนะคะ แฟนคลับทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ ในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ รวมถึงพี่น้องนะคะ หลายท่านที่อุดหนุนสินค้านะคะ เพื่อที่ป้าหมอจะได้ค่านมค่าเน็ต <laughs> นะคะ ขอบคุณมากมายเช่นเดียวกันเนาะ สินค้าก็มีอยู่สองตัวนะคะ ก็คือหินมงคลนำโชคนี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็คอร์สออนไลน์ ตอนนี้อยากจะบอกพี่น้องนะคะ ในช่องเนาะ ป้าหมอมีมีลูกศิษย์ก็แล้วกัน <laughs> ลูกทีมนะ จบไปแล้วหนึ่งรุ่นนะ แล้วก็น่ารักมากตั้งใจเรียน แล้วก็รู้สึกว่าจะมีแววนะคะ พี่น้องค่ะนะ มีแววนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะคะ และอนาคตคิดว่าน่าจะแม่นๆนะนะคะ ก็จะปรากฏก็คือพี่น้องของพวกเรานั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะชัดเจนแม่นยำมากกว่าป้าหมออ่าเป็นแบบนั้นนะคะ พี่น้องอุ๊ยดีใจมากมาย มีสิทธิ์รุ่นที่หนึ่งแล้วนะคะ พี่น้องคะ และพี่น้องท่านไหนสนใจก็นะคะแอดมินทักแอดมินมานะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดนะ ไม่เรียนก็ไม่ได้ว่านะ แต่ถ้าสนใจทักมา แล้วก็ขอบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ พี่น้องค่ะนะด้วยความเต็มใจของป้าหมอค่ะ โอเค ในวันนี้เรามาทำนายดวงรายวันกันนะคะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์เนาะ จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะ อันนี้สำคัญสำคัญค่ะพี่น้องค่ะ ใบแรกนี่ขึ้นดาบสวมมงกุฎใบที่สอง สองถ้วย ใบที่สามนี่ก็จะเป็นเดอะเดทนะคะทราบพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ มีความรู้สึกว่าที่ผ่านมานั้นก็ปัญหาอุปสรรคนะคะ อ่า หนักๆเหมือนกันแต่แก้ไขแล้ว อ่า เนื่องจากวันแห่งความรักนี่ บางท่านก็จะได้พบรักนี่อย่างนี้นะคะ สองถ้วยนะ จดทะเบียนสมรสประมาณนี้ บางท่านนะ <laughs> จบในความสัมพันธ์ <laughs> นะคะ อันนี้ทำนายสนุกสนุกเนาะ อย่างนี้นี่เดอะเดทนี่ ป้าหมอคิดว่าถ้าทำนายเชื่อมกันนี่บางท่านก็อาจจะจบในความสัมพันธ์นะ อาจจะไปต่อด้วยกันไม่ได้ประมาณนี้เนาะ เออ แต่ถ้าเกิดว่าทำนายแล้วมีความชัดเจนว่า ให้พี่น้องวันอาทิตย์นะคะระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเด้อพี่น้องจ๋าเนาะในวันพรุ่งนี้รู้สึกว่าจะไม่สบายนะคะก็มีความรู้สึกว่าโรคเก่ากำเริบว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องนะแล้วก็มีโอกาสที่จะไปโรงพยาบาลจ้ะนะอันนี้รักษาสุขภาพเอาไว้อย่าลืมนะโควิดยังอยู่กับเรานะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะฉะนั้นเราก็จะต้องเว้นระยะห่างนะคะสวมแมสนะคะล้างมือบ่อยๆอย่างนี้นะคะพี่น้องคะเราก็จะได้โอเคนะไม่เสี่ยงนั่นเองค่ะอ่าและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะไพ่ยิปซีทักพิเศษว่าพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะในวันพรุ่งนี้รอเงินได้เงินเนาะมีเงินเข้ามานะคะนี่มีเงินเข้ามานะคะราชินีเหรียญเนาะมีเม็ดเงินเข้ามามีโชคมีลาภจ้ะพี่น้องวันอาทิตย์การเงินเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสามค่ะหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสามค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์ทำนายโดยรวมบอกว่าทำงานทำงานลุยๆทำงานลุยๆนะคะอ่าออกเดินทางไปแล้วนี่ออกเดินทางไปแล้วเนี่ยนะคะพี่น้องนะแล้วก็มีเรื่องที่น่ายินดีเดินทางสำเร็จนะคะทำกิจการในวันพรุ่งนี้สำเร็จมีในลักษณะว่าอ่าร่วมฉลองนะคะฉลองความสำเร็จนะอย่างนี้นะอาจจะฉลองในเรื่องของทำยอดขายถึงนะมีงานทำคือประมาณนี้นะคะทราบพี่น้องวันจันทร์นะและในวันพรุ่งนี้ถ้าสมมติมีในเรื่องของ พันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะเพราะว่าขึ้นไพ่ชัตริกเนี่ยพี่น้องวันจันทร์นะคะก็จะต้องอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีไม่งั้นแล้วเราจะเสียเปรียบนะคะพี่น้องคะนะนี่อย่างนี้นะในเรื่องของชัตริกและ พยายามปรับนะคะให้ทุกอย่างนั้นเกิดการสมดุลให้ได้นะคะพี่น้องวันจันทร์เนาะเราก็จะได้ไม่หนักข้างนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันจันทร์เรื่องอะไรอ่ายังไงแล้วพี่น้องวันจันทร์ก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คนรักให้ความเมตตาช่วยเหลืออยู่นะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนาะราชาถ้วยนะในทุกเรื่องนั่นเองนะคะไม่ว่าจะให้คำแนะนำนะคะอ่ามอบสิ่งดีๆให้นี่มอบความรักให้นี่นะคะพี่น้องวันจันทร์นะก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารบ้าง สำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นโชคดีในเรื่องเออ โชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยโชคดีในเรื่องกิจการการงานนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะดูว่าโอ้ยงานขึ้นงานขึ้น โปรเจกต์งานมามากมายนะคะอ่าในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินบริษัทนี่นะคะอย่างนี้ลุยลุยสำเร็จนะกิจการบ้านช่องอ่าเรียบร้อยหมดเลยค่ะเรื่องการงานเด่นมากมายคือพี่น้องวันอังคารเนาะทำนายเรื่องเดียวนะคะลุยลุยต่อเลยค่ะพี่น้องค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร นะทักพิเศษไม่ค่อยที่จะดีนะคะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังสองเรื่องหนึ่งเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่องในไซต์งานเนาะนะจ๊ะพี่น้องจ๋าระมัดระวังจะมีปากมีเสียงนะคะกับบริวารในที่ทำงานเนาะในครอบครัวของเราเพื่อนบ้านข้างเคียงระวังสองเรื่องค่ะพี่น้องจ๋านะอ่าเอาอย่างนั้นกันมาดูเลขนำโชคค่ะมีสามโทษนะคะมีสี่หนึ่งแล้วก็มี เอ่อสี่หนึ่งแล้วก็มีศูนย์หกนะคะสี่หนึ่งแล้วก็ศูนย์หกนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันจ้ะสำหรับพุธกลางวันนั้นไพ่ทักพิเศษนะคะ The Magician นะละ The Magician ก่อนหน้านี้ได้วางแผนนะคะทำหน้าที่ วางแผนในเรื่องการงานวางแผนในสิ่งดีๆเป็นลำดับนี่นะลำดับขั้นนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะ The Magician นั้นก็คือหมายความว่าถ้างานหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราได้วางแผนนะคะอย่างดิบดีแล้วก็ลงมือปฏิบัติตามแผนที่กำหนดเอาไว้นั้นมันก็จะสำเร็จนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะในวันพรุ่งนี้ถ้าสมมุติเดินทางระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะการใช้รถใช้ถนนนะคะและ อะไรก็แล้วแต่นะคะในความคาดหวังเอาไว้นี่คือโปรเจกต์ในหัวเนี่ยออกเดินทางเพื่อทำกิจทำการนะคะออกเดินทางเพื่อทำพันธสัญญาสิ่งที่พี่น้องวันพุธกลางวันจะต้องเตรียมก็คือข้อมูลให้ชัดเจนตัดสินใจอะไรต้องมีข้อมูลอย่าใช้อารมณ์ ต้องอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วใจง่ายนะคะพี่น้องวันพุธ กลางวันค่ะนะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะระวังเรื่องอารมณ์จริงๆด้วยระวังจะมีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะพี่น้องจ๋านะมันไม่โอเคไม่งั้นแล้วเราบอกว่าเราจะเสียการได้จ้ะพี่น้องค่ะอ่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีหนึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็ เจ็ดหนึ่งนะคะหนึ่งหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะอืมต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างสติง ทำงานหนักๆเลยๆนะก็บอกว่าระมัดระวังเรื่องสุขภาพเด้อพี่น้องจ๋าเนาะพักผ่อนซะบ้าง นอนนิ่งๆนะคะดูแลตัวเองเป็นพิเศษคือพี่น้องวัน พุธกลางคืนโดยเฉพาะดูแลเรื่องการเงินแน่นะคะอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไพ่ตัวนี้หาเงินเก่งในขณะเดียวกันก็ใช้เงินเก่งได้เหมือนกันนี่ก็บอกว่าอยู่กับบ้านกับช่องหยุดซะบ้างในเรื่องของการเดินทางหยุดซะบ้างในเรื่อง ค่าใช้จ่ายเนี่ยหยุดได้ก็จะดีนี่สี่ดาบขึ้นสี่เหรียญ ความหมายก็คือมีพันธะเรื่องการเงินด้วย มีรายจ่าย มีหนี้สิน ฉะนั้นไพ่เขาชี้บอกว่าคุณจะต้องประหยัดอดออมนะคะ ใช้เงินนะคะ ใช้เงินให้ดีนะ ใช้เงินให้ ให้อะไรเขาเรียกว่าไม่ฟุ่มเฟือยนั่นเองนะคะ หาให้ถูกหลักถูกที่ควรนี่นี่อย่างนี้นะ เราก็จะได้ไม่เดือดร้อนเรื่องของการเงินนะคะ พี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนี่ การเงินจริงๆด้วยนะคะ พี่น้องคะรวมถึงสุขภาพไม่ค่อยดี ในเรื่องของการเงินนั้นเนี่ยมีหนี้สินมีพันธะนะคะอ่าเราก็ถ้าสมมติว่ามันยังไม่เอ่อจ่ายไม่ได้นี่เราก็จะต้องเจรจากับเจ้าหนี้ค่ะนะคะ อย่างนี้นะหรือมีพันธะอ่าเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะในเรื่องสัญญาเนี่ยเจรจาประนีประนอมเข้า อย่าไปจิตตกเด็ดขาดนะคะ พี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะไม่งั้นเลยเราจะไม่สบายค่ะพี่น้องโอเค มาดูเลขนำโชคแปดสี่สี่แปดเห็นไหมแปดสี่แล้วก็สี่แปดนะคะ พี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดีนั้นดีมากเนาะที่ผ่านมาได้เงินเนาะแล้วก็ ในความรู้สึกว่า <coughs> มีความรู้สึกว่าเราอะเป็นห่วงคนในครอบครัวน่ะคนรักนะลูกๆหลานๆนี่อย่างนี้ได้ด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนาะ ในลักษณะแบบนี้นี่ป้าหมอจะทำนายไปบอกว่าเราอะนะค่อนข้างที่จะ เอ่อมุ่งเน้นไปในเรื่องคนในครอบครัวนะคะไม่ว่าจะหาเงินหาทองนี่นะคะ ให้กับครอบครัวให้กับ บุตรหลานลูกหลานของเราอันนี้ก็เป็นเรื่องดีแต่ถ้าสมมติว่าทำนายไปอีกเรื่องหนึ่งนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะพี่น้องค่ะนะใครที่มีครอบครัวแล้วใครที่มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วนะคะ เขาบอกว่าให้ระมัดระวังจะมีบุคคลที่สามเนี่ยเข้ามาแทรกระหว่างกลางเนาะทำให้เรามีปัญหาในอนาคตได้นะคะพี่น้องค่ะนะฉะนั้นก็ให้เว้นระยะห่างนะคะเหมือนกับโควิดเลยนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดี <laughs> เอาอย่างนี้กันนะคะอ่าและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร การเงินดีมากนะพี่น้องวันพฤหัสบดีจ๋าการเงินดีมากนะลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่นี่จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะเออทั้งเงินสดทั้งเงินที่มีเพิ่มทวีคูณคือพี่น้องวันพฤหัสบดีนะจ๊ะดีมากยินดีด้วยอ่ามาดูเลขนำโชคมีเก้า หกและก็สอง แปดนะคะเก้า หกและก็สอง แปดนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะสำหรับวันศุกร์นั้นเนี่ยก็โอ้ยโอเคนะคะโชคดีในเรื่องของบริวารครอบครัวนะจ๊ะอ่าให้การอุดหนุนช่วยเหลือนะคะและก็พี่น้องวันศุกร์ก็ยังคงมีภาระมีค่าจ่ายอยู่นะคะอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติค่ะพี่น้องค่ะนะหามาใช้ไปนี่งี้พี่น้องวันศุกร์ก็ยังคงมองโลกในแง่ดีเนาะอ่าดีก็ถือว่าดีนะแต่ในวันพรุ่งนี้นั้นรู้สึกว่าจะ ไม่สบายนะในเรื่องเอ็นข้อกระดูกให้ระมัดระวังรวมถึงอารมณ์นะไม่ได้ดั่งใจกับบริวารด้วยนะจ๊ะอันนี้นิดหน่อยค่ะนิดหน่อยค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร มีเกณฑ์เดินทางใครที่ว่างงานอยู่ได้ทำงานแล้วค่ะในวันพรุ่งนี้ได้คำตอบออกเดินทางนะบางท่านก็อาจจะเจรจานะหาสินค้ามาจำหน่ายหานายทุนนะคะหรือไม่ก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะอย่างนี้นะคะเจรจาต่อรองเรื่องอะไรสำเร็จหมดเลยนะคะอย่างนี้เลยค่ะสามสามไม้เท้าถือว่าดีเนาะในเรื่องการงานของพี่น้องวันศุกร์ค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งสามค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างสำหรับพี่น้องวันเสาร์ประคับประคองนะคะโดยเฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วก็ค่อนข้างที่จะเครียดนี่อย่างนี้นะคะก่อนหน้านี้ดูว่าความรักมันจะโอเคนี่อย่างนี้พอในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ในคบกันนี่บางท่านก็อาจจะยังไม่ เออทำไมคบกันแล้วก็ยังไม่มีความก้าวหน้า นะยังไม่ขอแต่งงานสักทีหนึ่งแง่ว่าอย่างนี้ด้วยนะคะหรือหรืออาจจะโดนเลื่อนมานะคะในการที่เราจะแต่งงานเนี่ย แล้วก็ในเดือนกุมภาพันธ์นี่บางท่านก็ เกิด ในลักษณะว่าเอ๊ะอยากจะแต่งงานด้วยหรืออย่างไรเนี่ยเออไอ้คู่เราก็ยังไม่มาขอสักทีหนึ่งหรือความก้าวหน้าในเรื่องความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนประมาณนี้ก็อย่าไปกลุ้มมันค่ะเขาบอกว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยนะถ้าศีลเสมอกันนะมันก็มาปะกันจนได้แหละค่ะพี่น้องจ๋าเนาะเออแต่ถ้าเกิดว่าศีลไม่เสมอกันนี่ มาปะกันสักระยะหนึ่งมันก็ผลักออกจากกันก็คือต้องทิ้งกันต้องเลิกกัน ฉะนั้นให้ถือว่าเป็นเรื่องปกติถ้าใครที่เป็นคู่ของเราเนี่ยยังไงแล้วมันก็เป็นคู่ของเราวันยังค่ำละค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะอย่าไปเครียดกับมันนะในเรื่องความรักแต่ป้าหมอไม่ค่อยจะย้ำเน้นสักเท่าไหร่สังเกตดูไหมคะไม่ค่อยพูดถึงอะ อ่าป้าหมอถือว่าพอเรามีครอบครัวแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือหน้าที่การงานกิจการของเราในเรื่องการหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะดูแลลูกหลานของเรานะคะในครอบครัวนั่นคือความมั่นคงนะคะอ่ะโอเคนะคะพี่น้องค่ะนะอย่าไปเครียดนะนี่ก็คือเรื่องความรักความสัมพันธ์แน่แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพให้ระมัดระวังเนาะและไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรแน่มีคนขอแต่งงาน <laughs> ในวันพรุ่งนี้จากการเดอะมูนนี่คือวิตกกังวลครุ่นคิดในวันพรุ่งนี้นะคะ ได้คำตอบหรือพบทางออกหมดอะนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่ต้องกลุ้มแล้วค่ะนอนนั่นหลับให้สบายนะคะนี่ได้เดอะซันแล้วทุกอย่างสว่างโลดนะพี่น้องวันเสาร์สรุปว่าลุยได้เลยนะคะในทุกเรื่องในวันพรุ่งนี้นะมาดูเลขนำโชคค่ะมีหนึ่ง หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้านะคะหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้านะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะค่ะฉะนั้นป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรง ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ เป็นห่วงค่ะสวัสดีจ้า